โอเคไป อ่ะเซ้งงาน
คุณเซ้งคะ ร่วมงานวันนี้ค่ะเป็นไงบ้าง
วันนี้ใช่ไหมครับ จริงๆวันนี้ดีใจมากๆครับที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานกับทาง WeTV Away Mall 2024 ซึ่งในวันนี้เนี่ยผมได้มาในฐานะนักแสดงนำที่มีผลงานร่วมกับทาง WeTV Original ครับ ซึ่งจริงๆ ครั้งนี้เนี่ยผมเหมือนได้รับโอกาสได้มาทำงานภายใต้สังกัดของ Headliner Thailand ครับ ซึ่งอยู่ภายใต้การดูแลของ Tencent ครับผม
อันนี้เรื่องอะไรนะที่เราเปิดตัววันนี้
เรื่องวันนี้ใช่ไหมครับ เรื่องที่ผมได้มีโอกาสร่วมแสดงเป็น Knock Knock Boy ครับเป็นบ้านหนุ่มโสดหมอพร้อมเลิฟครับผม
ซีรีส์เราน่าสนใจยังไงบ้าง
ซีรีส์ใช่ไหมครับจริงๆในตัวเรื่องเนี่ยครับก็เป็นตัวเรื่องของการที่หนุ่มโสดทั้ง 4 คนมาอยู่รวมกันภายในบ้านหนึ่งซึ่งทั้ง 4 คนเนี่ยครับก็จะมีช่วงการต่างของวัยทั้งเป็นวัยที่กำลังหางานทำแล้วก็เป็นวัยเรียนครับผมแล้วก็จะได้เห็นภารกิจที่เราได้โชว์กันไปใน teaser ว่ามีภารกิจของการแอบรัก หรือว่าเป็นครั้งแรกของรุ่นน้องแล้วก็จะมี mission กันในเรื่องครับผม
เรียกว่าเป็นการประเดิมที่แบบสวยงามมากๆสม
ประเดิม
สังกัดใหม่
เออ
ใช่ครับเป็นอีกช่องหนึ่งเลยที่ได้ลองแล้วก็เป็นอีก character ใหม่ที่ได้ลองเล่นเลยครับผม
อันนี้คู่ต้องคู่กับใครเรื่องนี้
เรื่องนี้ได้คู่กับพี่เบสครับผมเป็นการร่วมงานกันครั้งแรกเลยครับ
ฝากแฟนๆติดตามหน่อยค่ะ
ครับผมอยากฝาก Knock Knock Boy ด้วยนะครับบ้านหนุ่มโสดหมอบพร้อมเลิฟจะฉายกลางปีหน้าแล้วครับผมขอบคุณครับ
เซ้งพี่ขออนุญาตถามอีกประเด็นเลยเนาะ เซ้งมีอะไรอยากจะพูดเพิ่มเติมหลังจากนี้อยากจะชี้แจงเพิ่มเติมหลังจากเกิดเรื่องไหมคะ
เรื่องที่เกิดขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะที่เกิดขึ้นค่ะ
จริงๆตั้งแต่เรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับเราผมได้มีการดำเนินการทั้งเรื่องของทางคดีความได้ปรึกษาทางด้านเรื่องของการกฎหมาย โดยที่ทางเราเนี่ยได้เรียกตัวของคนร้ายเนี่ยมาสอบปากคำเรียบร้อยแล้วครับแต่ว่าด้วยความที่มีกฎหมายระหว่างประเทศที่ยังครอบคลุมอยู่นะตอนนี้ก็เลยมีการบินกลับประเทศไปนะวันที่เราสอบปากคำเสร็จซึ่งณตอนนี้ครับอยู่ในเรื่องของการพูดคุยกับทางตำรวจแล้วก็ทางทนายเรื่องของกฎหมายระหว่างประเทศครับ
อย่างวันที่เกิดเรื่องวันนั้นสภาพจิตใจของเรามันขนาดไหน
ณตอนนั้นแย่กันมากๆแล้วก็เครียดกันมากๆทุกฝ่ายเลยครับทั้งสภาพจิตใจแล้วก็ความรู้สึกเองแต่ว่าณตอนนี้ครับก็พยายามรักษาสภาพจิตใจแล้วก็โฟกัสกับงานที่เราได้รับ
อย่างตอนนี้ตัวของเซ้งเองดีขึ้นขนาดไหนนะคะเรื่องของสภาพจิตใจเรา
อย่างตัวของผมก็ไม่100%ครับผมยังไงก็ยัง move on อยู่เรื่อยๆครับแต่ว่าผมรู้สึกว่าผมโชคดีที่ได้กำลังใจจากทางพี่ๆเองหรือว่าคนรอบตัวแล้วก็ครอบครัวของผมที่คอยให้กำลังใจผ่านจากเรื่องตรงนี้
เราแบบว่าได้เข้าไปอ่านแบบว่าคอมเมนต์ที่เขาพูดถึงอะไรบ้างไหมคะแบบรู้สึกยังไงบ้างเอ่ย
จริงๆมีครับมีทั้งคอมเมนต์ของทางพี่ๆที่เขาคอมเมนต์มาหรือพี่ๆแฟนคลับเองก็ได้อ่านแล้วก็เจอมาตลอดผมรู้สึกว่า สำหรับผมผมรู้สึกว่าเป็นคอมเมนต์ที่แย่มากแย่ในระดับหนึ่งเลยแล้วผมรู้สึกว่าในฐานะคนคนหนึ่งไม่ควรมีใครต้องมาเจอหรือต้องมา พบเจอเรื่องแบบนี้ครับผมในสำหรับมนุษย์คนหนึ่ง
เราก็มีบางคอมเมนต์ที่มันรุนแรงเหมือนกันตัวเซ้งเองอยากจะจัดการกับเรื่องของคอมเมนต์ที่มันรุนแรงยังไงบ้าง
จริงๆทางตัวคอมเมนต์เองใช่ไหมครับถ้า การกระแสหรือการโจมตีทั้งหมดนะครับมันมาลงที่ผมหรือมาจบที่ผมคนเดียวผมรู้สึกว่าผมโอเคผมรับไหวแต่ณตอนนี้ครับที่ปัจจุบันมันเกิดขึ้นคือมันไปถึงคนรอบข้างและคนรอบตัวผมเลยครับผมเลยก็ได้มีการพูดคุยกับทางทนายแล้วก็ทางตำรวจอยู่ในเรื่องของการ พิจารณาการยื่นฟ้องเหมือนกันครับพี่
ก็
อย่างเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะ ความสัมพันธ์เราไหมคะ
เรื่องที่เกิดขึ้นใช่ไหมครับจริงๆตั้งแต่เกิดเรื่องอย่างที่ได้บอกไปเลยครับว่าเครียดกันมากๆและรวมถึงความรู้สึกก็พยายามรักษาสภาพจิตใจแล้วก็พยายามโฟกัสกับงานที่เราทำเนี่ยแหละครับ
จริงๆแล้วเราแบบว่าฟื้นฟูจิตใจยังไงบ้างคะเพราะตอนนั้นน่าจะหนักมากอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อ่ะเคลียร์สัมพันธ์
จริงๆสภาพจิตใจที่เราได้รับการฟื้นฟูใช่ไหมครับก็มีการเรื่องของคนรอบข้างที่ผมบอกเลยว่าเป็นส่วนหลักทั้งพี่ๆแฟนคลับเองที่คอยส่งกำลังใจมาให้เสมอๆแล้วก็รวมถึงครอบครัวคนรอบตัวที่เข้าใจในปัญหาและคอยให้กำลังใจจนผ่านเรื่องนี้มาได้ครับ
ในด้านความสัมพันธ์ของเรากับฟิล์มในตอนนี้มันยังไงครับ
ในเรื่องของความสัมพันธ์ใช่ไหมครับผม อย่างที่ผมได้แจ้งไปเลยครับว่าณตอนแรกที่เกิดเรื่องเรามีอาการเครียดกันมากๆและตอนนี้ครับเราก็ได้โฟกัสกับงานที่เราได้รับกันอยู่แล้วก็ที่กำลังทำอยู่ณตอนนี้เลยครับ
ให้กำลังใจเขายังไงบ้างครับ เราให้กำลังใจกันและกันยังไงบ้างครับ
ให้กำลังใจจริงๆก็คอยให้กำลังใจกันเสมอครับผมแล้วก็รวมถึงพี่ๆแฟนคลับที่คอยให้กำลังใจเราเข้ามาเรารู้สึกว่า ทุกๆปัญหาครับมันต้องใช้เวลาในการเยียวยาความรู้สึกเหมือนกันแล้วก็อย่างที่บอกเลยครับว่าณตอนนี้เรามีโอกาสอยู่ณตอนนี้แล้วก็ณขณะนี้ที่ได้รับโอกาสจากทางพี่ผู้ใหญ่หรืองานต่างๆที่เข้ามาเรารู้สึกว่าเรายังอยากโฟกัสแล้วก็ยังอยากพัฒนาตัวเองสำหรับงานที่เราได้รับอยู่ตอนนี้ครับก็เลย โฟกัสไปที่การทำงานเป็นหลัก
แต่จริงๆในส่วนของความสัมพันธ์ของเรากับฟิล์มนี่คือยังเป็นยังไงบ้างเอ่ยตอนนี้
จริงๆก็เราได้จริงๆพูดคุยกันเรื่องของคดีความเป็นหลักเลยครับผมและในส่วนของการทำงานส่วนความสัมพันธ์เราโฟกัสไปที่การทำงานเป็นหลักแล้วก็ไม่ได้อัปเดตหรือพัฒนาอะไรเลยครับผม
แสดงว่าความสัมพันธ์ของเราตอนนี้ก็คือยังไม่ชัดเจน หรือชัดเจนแต่ยัง ครับ
ความสัมพันธ์ใช่ไหมครับผม
อืม
ถ้าถามว่าชัดเจนผมคิดว่าหลังจากที่เกิดเรื่องมาเราได้กลับมานั่งทบทวนแล้วก็ได้กลับมาพูดคุยกันถึงผลกระทบต่างๆที่มันเกิดขึ้นแล้วก็อย่างที่ผมได้เรียนแจ้งไปเลยครับว่าเราทั้งสองคนได้โฟกัสไปที่การทำงานเป็นหลักแล้วก็เรื่องของความสัมพันธ์เราไม่ได้มีการพูดถึงหรือไปจัดการกับตรงนั้นครับผม
พอมันเกิดเรื่องมันเป็นส่วนหนึ่งหรือเปล่าที่เราทำให้เราต้องย้ายสังกัดมาเป็นสังกัดใหม่ของผู้จัดการ
จริงๆที่ย้ายสังกัดใช่ไหมครับผมจริงๆผมต้องขอบคุณโอกาสที่เข้ามาแล้วก็ทางพี่ผู้ใหญ่พี่ผู้จัดการที่คุยกับทาง
อืม
WeTV ให้เบื้องต้นกับทาง Headliner ตั้งแต่แรกครับผมว่ามีจังหวะและโอกาสของงานที่เข้ามาพอดีดังนั้นก็เลยคิดว่าเป็นอีกจังหวะหนึ่งเหมือนกันที่เราจะได้พัฒนาตัวเองก็เลยย้ายเข้ามาให้ทาง Headliner คอยดูแลนี่แหละ
อืมเป็นการพูดคุยกับทางผู้ใหญ่ของทางต้นสังกัดเดิมเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
ครับผม
อืมไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหาครับจริงๆออกมาด้วยความเรียบร้อยและปกติไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเลยครับณตรงนี้ก็คือมีโอกาสเข้ามาแล้วเราพยายามเต็มที่กับโอกาสที่ได้รับครับ
เรื่องข่าวไม่ได้มีส่วน
เรื่องข่าวไม่มีส่วนเลยครับ
อ่ะครั้งนี้มันได้ให้บทเรียนอะไรกับตัวเซ้งบ้างครับ
ครั้งนี้ใช่ไหมครับผม รู้สึกว่าเป็นการที่ทำให้เราได้มองมุมโลกที่กว้างขึ้นกว่าเดิมครับเรารู้สึกว่าการกระทำที่ละเมิดสิทธิส่วนบุคคลอย่างที่ผมบอกไปผมรู้สึกว่ากลับกลายเป็นผลลัพธ์ที่ผมได้รับกลายเป็นว่าทั้งสังคมทุกคนมองผมไปในหลากหลายรูปแบบทั้งๆที่บางรูปแบบมันอาจจะไม่ใช่ผมเลยแล้วก็ ผมอยากจะ อยากจะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจแล้วก็ทุกๆคนที่คอยอยู่ข้างๆแล้วก็ยัง support ผมในตัวของผลงานอยู่ครับผม แล้วก็ณต่อจากนี้ผมก็ยังเต็มที่แล้วก็พยายามพิสูจน์ตัวเองผ่านผลงานว่าผมก็เป็นนักแสดงคนหนึ่งที่ยังทุ่มเทและยังรักในผลงานของผมอยากให้ทุกคนหรือแฟนๆทุกคนนะครับผมรอชมผลงานที่เราพยายามพิสูจน์หรือทุ่มเททำออกมาเนี่ยแหละ
ตอนนี้เราแบบเราใช้ชีวิตแบบว่าระแวงหรืออะไรบ้างไหมคะ
แต่เซ้ง
ระแวงไหมผมว่าเราก็พยายาม มันอาจจะไม่สามารถลืมได้100%แต่เรารู้สึกว่าเราพยายามก้าวผ่านมันมาเพราะว่าสุดท้ายแล้วยังมีงานที่เราต้องทำโอกาสที่เข้ามาเราพยายามโฟกัสกับสิ่งที่เราได้รับด้วยครับ
เซ้งอยากจะพูดอะไรกับคนที่ยังไม่เข้าใจในตัวเซ้งไหมคะหลังจากที่เซ้ง
ก็ผมอยากขอโอกาสในฐานะนักแสดงคนหนึ่งที่ผมยังทุ่มเทและรักในงานที่ผมทำอยากขอให้เปิดใจและลองรับชมผลงานที่ผมกำลังจะทำต่อจากนี้ไปแล้วก็อยากให้ลองเปิดใจรับฟังแล้วก็ลองดูผลงานของผม
เราพร้อมลุยเต็มที่แล้วนะตอนนี้คือ
ณตอนนี้ผมพร้อมลุยเต็มที่แล้วครับเพราะว่าโอกาสที่เข้ามาแล้วเรารู้สึกว่าเป็นสิ่งที่เรารักแล้วเรายังมั่นใจเสมอว่าเรายังอยากพัฒนาตัวเองกับทางที่เรารักและในสายงานนักแสดงครับผม
เห็นเมื่อกี้ว่าจับตัวคนร้ายได้แล้วตอนนี้กำลัง
ใช่ครับอย่างที่ผมได้แจ้งไปว่าจริงๆเราได้มีการสอบปากคำคนร้ายณวันที่เราทราบแต่ด้วยความที่หลักฐานเราไม่พอแล้วเป็นชาวต่างชาติดังนั้นเราเลยติดทั้งเรื่องของกฎหมายระหว่างประเทศครับณตอนนี้ก็เลยได้มีการปรึกษาทางทนายกับทางตำรวจเรื่องของกฎหมายระหว่างประเทศในการตามตัวครับผม
โอเคครับ เรียบร้อยครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับ